วันนี้เราจะไปลานกางเต็นท์จุดสกัดเขาสูงใช่ที่เขาแผงม้าใช่ไหมครับวันนี้คิรินจะไปส่องกระทิงใช่ไหม
เขา ใช่ ใช่
นี่คิรินเตรียมอุปกรณ์มาด้วยนะเป็นกล้องส่องทางไกล
อุปกรณ์
นี่ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันนะ go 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 go
Go go go go
<laughs> โอเคครับ
มึน
จะไปเล่นที่ไหนครับ
ที่วิวเขา
วิวเขามีอะไรบ้าง
มี วัวกระทิง
หรอ
สวยมากเลย
จอที่มองไหม
ถึงแล้วครับ สวัสดีครับ
วัวกระทิง
อยู่ไหนครับไหนไปดูซิวัวกระทิงอยู่ไหน โอ้โหคิรินเห็นอะไรลูก
วัวกระทิง
วัวกระทิง
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ไหมคะ
ตัวใหญ่
ใหญ่มากเลย
แต่วัวกระทิงมันอยู่ข้างหน้า
หรอ ไหนกล้องคิรินอยู่ไหนครับ
บนรถ
บนรถไม่ได้เอาลงมา
ให้แม่จ๋าเอาลงมาด้วยนะ
โอเคครับ
จ๋อ
มันไม่มีแบบเป็นฝูง
มันตอนเช้าครับ
อ๋
มันจะมา
อ๋อต้องตอนเช้า
อ
ที่ว่าเขารีวิวกันเยอะตอน
ตรงนี้ใช่ไหมครับโอเคเพราะผมกางเต็นท์ไง
อ๋อตอนเช้าจ๊ะเอ จ๊ะเอ ว้าเล่นซ่อนแอบ จ๊ะเอ เจอแล้ว ไหนคิริน
เนี่ยดูออกเลย อ่ะ ดูครับ
ใกล้ๆเราไง
ไหนพ่อส่อง
เฮ้ยมีดีเดียด้วย
เจอไหม อ๋อมีกวางด้วยจริงเหรอ พูดเป็นเล่น
เดีย
ไหนคิรินดูสิ
ในกล้องค่ะ
ดู เอาตาส่องไปเข้ามา เห็นไหม
เห็นไหมลูก
ไม่เห็น
ไม่เห็น
สีดำๆวัวกระทิง
เนี่ย ดูตัวเปล่ามองตาก็เห็นแล้ว
ใช่
แม่
ครับ
วัวกระทิงมันเป็นสัตว์ป่า
ครับ ใช่ครับ เห็นไหม
เห็นไหมใกล้ๆ
เห็นไหมเนาะ ฝั่งนั้นก็จะยิ่งไกลนะลูก <laughs> ฝั่งนั้นก็จะยิ่งไกล
โอเคใกล้
เอาใกล้ๆเรื่องฝั่งนี้ใช่ลูก
ไม่เห็น
ไม่เห็นเลยหรอ
ใช่
โอ้โห
นี่ตรงนี้เห็นไหมน้องไม่ดูตรงเนี้ย
แต่
ตัวเป็นๆเลยนะคิริน
ดูไงเห็นเดี๋ยว
หลับตาข้างนึง
หลับตาข้างนึงแล้วดีไป
มองต่ำ
เห็นไหมเห็นไหม ชัดเลยใช่ไหม ชัดเลยดิ
ชัดเลย
ไหนดูไปสิ เดี๋ยวทำไงทำไง
ตัวสีอะไรลูก
ตัวสีอะไร
สีน่ะ
ตัวสีอะไร
สีดำ
สีดำใช่
อ๋อแสดงว่าเห็นจริง
เห็นแล้ว เห็นชัดอยู่ครับ
เยี่ยม แม่ขอดูหน่อยนะครับ
เห็นตัวใหญ่
เนี่ย โอ้โห
วัวกระทิง
ไปดูที่กางเต็นท์กันปะ คิรินขา
แบบนี้ วัวกระทิงทำตู
อย่างนั้นเลยเหรอคะ
แบบนี้ทำตูแบบนั้นเลย
อ๋อ เดี๋ยวเราจะไป อะไรนะ ไปดูที่กางเต็นท์ ไหนเราจะนอนไหนคืนนี้เราจะนอนไหนครับ
นอนบ้านกลาง
บ้านกลาง
ดูใจแกงดูใจแกงโตตู
ร้องเพลงอะไรเอ่ย
ใจ
ใจแก้นโตใจแก้นโต อันนี้จะเป็นลานกางเต็นท์
สวัสดีครับหมูป่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับหมูป่า มาแล้วเขามาแล้วเขามาออกมาหาอะไรกิน นี่ไงตัวเล็ก เขาวิ่งตามแม่เขา น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะมาเอาของลง
บ้าปลา
ไม่ลงไม่เจอ
บ้าปลา หันหน้า
อุปกรณ์พร้อมไหมครับ
เดี๋ยวไปก่อนพ่อ
ไปครับผม
พร้อม เราจะไปไหนคะ
ไป ดู
จะไปไหนกันสิ
ไปดู
ไปดู
วัวกระทิงโกโก
ไป
โกโก้
โอ้เต็มเลย
จริงเหรอ
สองพี่
มองไม่เป็นบุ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 น อ๋อท้องฟ้า
มูนสวย ท้องฟ้าสวยเลย
เป็นลายเส้นสวยมากเลย
ดูสีเหลืองส้มอย่างนี้
ใช่ คินเห็นไหมลูก สวยไหมครับ
ไว้
สวยมากๆเลย ดูแสงตอนนี้สวยมากเลยคร
ดีนะต้องจับนี้ออก
ับวันนี้สนุกไหมครับ
สนุก
สนุกครับ วันนี้คิรินเห็นอะไรบ้างครับ
เดี๋ยววัวกระทิง
โอ้โห
เยอะไหม
เป็นฝูง
เป็นฝูง
เป็นฝูงเลย
เยอะ
เลย เยอะ ชอบไหม
ค่ะ
ชอบครับ 7 โมงแล้ว ยังไม่ตื่นเลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้า วันนี้คนก็ คือเมื่อวานเป็นวันที่ 5 เนาะ เป็นวันหยุด คนก็ออกมาแคมปิ้ง ออกมากางเต็นท์กันเยอะมาก ก็เกือบเต็มลาน
อยากกลับบ้าน
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะลูก
อยากกลับบ้าน
ไม่อยากกลับบ้านเหรอครับ
อืม
จริงเหรอ
ใช่ กินกันเลยกระทิง
<laughs> เดี๋ยวเราเก็บของเสร็จแล้วเราไปดูกันเนาะ โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ
โอเค
เราต้องช่วยกันเก็บของ โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ
โอเค
ดีลไหมครับ มา ไป จบ